คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ
โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Anime Adventure ฮะ ตอนนี้ก็คือผมก็กำลังจะ Evo ไอเซน เนาะ เออ ก็ Evo มาถึงเกือบสุดท้ายละขาดอีกนิดหน่อย
Edit เมย Shop Edit เมย Shop รับฟาร์ม map All Star Blox Fruits และ map อื่นๆ อีกมากมายใน Roblox และยังมีบริการกดผลกดไอเทม กด game pass ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว
ก็ตอนนี้เป็นร่างผมไม่ผมไม่รู้จะเรียกว่าร่างอะไรแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา Evo อีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นร่างสุดท้ายละ จริงๆผมก็เล่นใน stream ไปพักนึงอ่ะกว่าจะได้มาร่างเนี้ย stream ไปหลายชั่วโมงเลย ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเราก็คือการเก็บคิวให้กับไอเซนนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ หมื่นห้าพัน แล้วตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณครึ่งหมื่นละ แต่ก็คืออันนั้นผมไปเล่นกับคนดูไง อันนี้เล่นคนเดียวผมน่าจะไวอยู่แหละ หลังจากที่ผม stream จบไปวันนั้นก็หลับไปประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงนะฮะ ตื่นมาก็กินข้าวกินอะไรเสร็จก็มาทำไอเซนต่อแล้วกัน บอกเลยว่าน็อกจริงฮะ หลังจากวันนั้นที่แบบนอนไปชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแบบตื่นมายาว stream ต่อคือน็อกเลยนอนไปสามสิบชั่วโมงคือน็อกเลยนะฮะ มันสะสมมานานครับผม นะผมอดนอนมาเยอะ พอถึงจุดที่มันแบบระเบิดหลับยาวไอ้ที่แล้วก็ช่วงนี้หลายๆคนก็คงโดนแบนกันไป เยอะ ใครไม่โดนแบนก็ออกมาแสดงความรู้สึกกันหน่อย ใครที่โดนแบนก็ลองคอมเมนต์หน่อยฮะ คุณรู้สึกยังไงกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าผมจะโดนเมื่อไหร่นะฮะ ไอ้ก่อนวันที่จะโดนแบนเนี่ย ผมก็ได้ไปกดซื้อของในร้านมาเหมือนกัน ซึ่งผมซื้อมาเป็นแบบ gift เนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า เออ ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่เท่าที่รู้มาตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่โดนคือโดนเพราะว่าเติม Robux Robux แบบว่าตามร้านอะนะ ใครที่ซื้อแบบ gift มาแล้วโดนก็คอมเมนต์ไว้ครับผม ผมจะได้ทำใจไว้เลย <laughs> เออลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มานั่งคุยเพลินๆฮะตามซีรีส์ไก่ไปไหน ไก่ไปไหนของเราเป็นซีรีส์ที่ไม่มีสาระอยู่แล้วครับผม <laughs> อันนี้เพิ่งตื่นผมยังรู้สึกแบบบอกตรงว่าการนอนไปเยอะขนาดนี้นี่แบบมันรู้สึกไม่ปกติเลยนะ มันจะรู้สึกเพลียๆแบบ นอนเยอะเกินอ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกมันตื้อๆ สมองแบบตันๆมากเลยนะฮะตอนเนี้ยคือบางทีแบบคำไหนแบบผมพูดไปแล้วหลงก็แบบหลงหลงลืมๆพูดแบบมั่วๆรวนๆบ้างก็ขออภัยนะทุกคนนะมันแบบผมไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงอ่ะมันแบบว่ามันรวนๆอ่ะเกิดจากการนอนเยอะเกินไปนะฮะแล้วถามทำไมถึงนอนเยอะคือร่างกายกูมันต้องการจะนอนไงกูลุกเดินไปกินนงกินน้ำแม่งเดินยังเซอ่ะเหมือนเมาอ่ะเออเหมือนเมาค้างเลยอ่ะ แต่คือกูไม่ได้เมาเว้ยเข้าใจอะกูไม่ได้เมานะแต่อารมณ์มัน feel เดียวกับการเมาค้างเลยแม่งเหมือนกันเลยอะรู้สึกเหมือนหวัดแดกด้วยปะเนี่ยแล้วก็เมื่อวานเออผมที่ว่าผมไปเติมมาใช่ไหมผมก็ไปสุ่ม trade มาร้อยรอบได้มาแค่เนี่ยกุชชี่ golden หำเอ้ยอ่ะผมก็เลยแบบเออได้ golden ก็ก็ยังดีหยุดไว้แค่ golden ก็ได้เดี๋ยวผมขอวางไอซงไอเซนให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะ เอหรือว่า เรารู้สึกเมาค้างแบบนี้เราจะต้องหาหาเครื่องดื่มมากินเพื่อให้มันแบบเหมือนเป็นการถอนป่ะคือบางคนเวลาเขาแบบกินเหล้ากินเบียร์มาแล้วแล้วแฮงใช่ไหมเขาก็แบบต้องถอนไงต้องกินซ้ำเออต้องกินซ้ำเพื่อจะได้แบบเป็นการถอน เพราะฉะนั้นถ้าผมมีอาการเหมือนเมาค้างเนี่ยผมก็ควรจะต้องกินของมึนเมาเพื่อมันจะได้ถอนหรือเปล่าวะ ใช่ป่าวะ ลองดูฮะสักกระติกน่ามันเป็นสูตรมันเป็นสูตรบางคนอาจจะรู้สึกแปลกใจกับการดูคลิปนี้นะฮะแบบว่าเฮ้ยนี่มันคลิปอะไรวะมันดูไม่เหมือนคลิปเลย มันเหมือนเป็นการแบบเหมือนการไลฟ์สดมากกว่าใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบนั้นฮะเอาเป็นว่ามันเหมือนเรามานั่งคุยกันอะเออ คุณก็เล่นเกมของคุณไปผมก็เล่นเกมของผมไปก็เหมือนนั่งเล่นอยู่ด้วยกันแหละเออเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปอีกทีนึงตอนที่แบบผมอัพไอเซนตันทุกตัวแล้วกันเอาตันตัวเดียวก็พอละไม่ต้องทุกตัวหรอกแล้วค่อยตัดอีกทีนึงคือคือตอนแบบลงจบเหมือนหูอื้อๆยังไงก็ไม่รู้นะ แล้ว วิธีแก้หูอื้อนะครับในคอร์สดำน้ำเนี่ยเขาสอนมา ให้หายใจออก แล้วมันจะรู้สึกเหมือนมีลมดันขี้หูออกมา โอ้ยอู้กว่าเดิมอีกฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
หูอื้อเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
หูอื้อกว่าเดิมอีก <laughs> อ้ายตายแล้วคือตอนนี้นี่คือแบบเวลาพูดอะไรแม่งก็รู้สึกแบบ วัง วังอยู่ในหูอ่ะนี่คือผลข้างเคียงของการนอนเยอะเกินไปเหรอเนี่ยโอ้ my god โอเคไอเซนของผมตันไปหนึ่งตัวแล้วนะครับใช้เงินไปเท่าไหร่ไม่รู้ขั้นสิบเอ็ด damage ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเลเวลแปดสิบหกเฮ้ยเวลแปดสิบหกนี่คือแบบตีแรงกว่าน้องอิจิไก่กูอีก แล้วก็ หลังจากที่ผมได้พุชชี่ golden มาผมก็ไปสุ่มอิจิโกะใหม่เว้ยผมกะว่าแบบ unique ต้องมาแล้ว unique ต้องมาแล้ว ได้เป็นอเดฟ ได้อเดฟ โอ้โหโอ้โห แค่คือริปเปอร์ก็ดีอยู่แล้วอ่ะไม่น่าเลยอ่ะคุณผู้ชม roll ครั้งสุดท้ายได้อาเดฟ โคตรแย่แม่งเอ้ย แล้วคือแบบ golden กับ unique มันอยู่เฉียดกันหน่อยเดียวเองอ่ะ โอ้โห ผมก็กล่าวว่าแบบ unique มาแน่นอน แม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอให้มันผ่านไปสักสองสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนให้แบบว่าเรื่องโดนแบนนี่คือแบบมันเงียบๆก่อนเดี๋ยวเราไปเติมสุ่มใหม่ รอบนี้จะสุ่มสักสองร้อยที ร้อยทีมันยังหมานไม่พอเดี๋ยวเอาสักสองร้อยที ก็ ถ้าใครจะสนับสนุนการสุ่มนะครับ เวลาผม stream ก็ช่วยไป donate กันคนละไม้คนละมือฮะตอนนี้คือกรอบมากล่าสุดเพิ่งไปยื่นเสียภาษีมาจุกไอ้จุกไม่มีตังค์กินข้าวแล้วโอ้โห สรรพากรไม่ต้องเข้ากูนะกูยื่นแล้ว <laughs> โดนไปจุกจุกกูถามจริงกูเสียตังค์ขนาดนี้ได้คนอย่างงี้มาเป็นคนบริหารประเทศเหรอวะ ปัดโธ่ นี่ขนาดแบบรายได้ผมยังไม่เยอะเนี่ยผมเสียไปทีผมยังว่าแม่งจุกอะ ไล่พวกที่แบบรายได้เยอะๆเป็นหลักแสนหลักล้านอะแล้วแบบ เสียภาษีทีเป็นแสนเป็นล้านอะมีตั้งกี่คนในประเทศ แล้วดูดิความพัฒนาในประเทศอยู่ที่ไหนวะ โอ้พูดแล้วมันเศร้า เอาละจาก Anime Adventure เขาสู่การเมืองแล้วฮะคลิปนี้ ทุกคนคนดูก็เริ่มกำหมัดแล้วแบบตกลงนี่คือคลิปอะไรคลิปนี้คือคลิปอะไรคอนเทนต์คลิปนี้คืออะไรจุดมุ่งหมายของจุดจุดมุ่งหมายของคลิปนี้คืออะไร ครับผมก็ไม่รู้ คลิปนี้เราก็ผมก็มานั่งทำไอเซนคุยเรื่อยเปื่อยกับคนดูนั่นแหละผมบอกแล้วฮะคลิปเนี้ย มันก็เหมือนเรานั่งเล่นอยู่ด้วยกันอะ ผมก็นั่งทำไอเซนไปคุณก็นั่งทำตัวของคุณไปเรานั่งเล่นอยู่ด้วยกันฮะไม่ต้องไปคิดเยอะ สาระคลิปนี้มันไม่มีอยู่แล้วซีรีส์นี้ไม่เคยมีสาระครับผมคนดูเริ่มบอกถ้ามึงจะทำคลิปอย่างเงี้ยมึงไปอัดไลฟ์สดไม่ดีกว่าเหรอวะ ใช่ผมก็อยากจะไลฟ์นะแต่ประเด็นคือตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยแม่งคือตีสาม แล้วกูไลฟ์สดใครจะดูไม่มี เออกูเล่นอยู่ตอนตีสามไงก็เลยอัดเป็นคลิปละกันมึงดูกูตอนไหนก็เหมือนกูเล่นกับมึงอยู่ตอนนั้นแหละนะโอ้โห genius <laughs> นี่คือแบบผมหลับตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานอะสี่ห้าทุ่มเมื่อวานอะตื่นมาก็คือตีสามวันนี้ไม่สิสี่ห้าทุ่มเมื่อวานจนไปถึงตีสามแล้วก็ข้ามมาตีสามอีกทีนึงเออพูดง่ายๆนี่คือแบบการหลับครั้งนึงเนี่ยผมผ่านไปสามวัน วันแรกคือวันที่สี่ทุ่มใช่ไหม วันที่สองนี่คือแบบข้ามข้ามมิติไปเลยวันที่สามก็คือวันที่ผมตื่นหลายคนอาจจะงงอะไรว่าสามวันก็คือ เวลาเนี่ยพอมันผ่านเที่ยงคืนมันจะนับเป็นวันใหม่ใช่ป่ะการผ่านเที่ยงคืนแรกก็คือตอนผมนอนก่อนสี่ทุ่ม เอ้ยเออนอนประมาณสี่ทุ่มพอมันผ่านเที่ยงคืนก็เป็นวันใหม่ พอวันใหม่ปุ๊บ มันก็ข้ามไปเที่ยงเที่ยงคืนอีกวันนึงจนมาถึงตีสามตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่การนอนที่แบบหายไปหนึ่งวันเต็มๆปกติผมไม่เคยนอนเยอะขนาดนี้นะปกติในชีวิตผมเนี่ยใครติดตาม stream ผมเนี่ยจะรู้นะว่าผมเป็นคนที่แบบ นอนเนี่ยเยอะสุดอะหกชั่วโมงคือเยอะละคือแบบผมไม่ค่อยจะนอนเกินหกชั่วโมงเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนเราอะเวลามันมีค่าเว้ยผมอยากจะใช้ทุกวินาทีให้มันมีคุณค่าที่สุดผมก็แบบบางทีก็นอนสี่ชั่วโมงบ้างสามชั่วโมงบ้างสี่ห้าชั่วโมงแต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง เยอะๆหน่อยก็หกชั่วโมงนั่นแหละครับมันสั่งสมมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วล่ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความเคยชินนะมันเป็นการสั่งสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆสะสมความเหนื่อยล้าของร่างกายมาเรื่อยๆฮะจนถึงวันที่มันแตกหักครับผมผมได้นอนหนึ่งชั่วโมงไม่สิสองชั่วโมงนอนสองชั่วโมงแล้ว blox fruits มันปิดอัปเดตผมก็ต้องตื่นมารอเข้า blox fruits เพื่อจะได้เปิดตู้นั่นแหละครับแล้วผมก็ตื่นยาวยาวจน stream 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 ไปหกประมาณหกชั่วโมงอ่ะจนผมเริ่มรู้ว่าแบบเฮ้ยผมไม่ไหวละผมต้องนอนละผมง่วงจัดเลยแบบจะหลับคา stream แล้วพอผมไปนอนเท่านั้นเนี่ยยาวยาวแบบยาวจริงๆอาจจะมีแบบลุกมาแบบลุกมาเยี่ยวบ้างลุกมากินน้ำบ้างลุกมาชงนมให้ลูกบ้างแต่คือนั่นแหละไม่ถึงนาที แล้วก็นอนหลับแบบหลับเลยอ่ะที่ดูว่านอนนอนจนแบบหลับหลับฝันฝันยังจำความฝันได้เลยแต่ลืมละตอนแรกอ่ะจำได้ตอนเนี้ยลืมละไอ้ที่กูไม่เคยนอนเยอะขนาดนี้เลยนะในชีวิตแล้วแบบพอเนี่ยตื่นมาผมรู้สึกแบบเหมือนแบบแม่งเดินเซเหมือนเหมือนกูเมาเลยอ่ะแต่กูไม่ได้เมานะเว้ยไอ้ เออแม่งเหมือนกูเมาเลยเอาเป็นว่าเราโม้กันพอละเราเราพอก่อนพักก่อนพักก่อนพักเรื่องเมาก่อนผมเริ่มโม้เยอะเกินไปละผมเริ่มแบบเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องละทุกครั้งที่พูดเนี่ยแม่งก็จะมีเสียงแบบอู้อี้อยู่ตรงหูเนี่ยเออแบบหูอื้อเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอเซนสามตัวนี้ผมจะไปได้กี่ wave นะครับคือผมจะไม่วางตัวอื่นเพิ่มแล้วนะ จนกว่าไอเซนผมจะตีไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวผมก็ค่อยปล่อยบ้านแตกโอเคไปเราตัดภาพถึงตอนนั้นกันเลยครับผม โอเคในตอนนี้ผมก็ลงจบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดิว่าตอนนี้เรามีโตเท่าไหร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผมคิดว่าถ้าผมลงอีกรอบนึงเนี่ยก็น่าจะครบแล้วล่ะเพราะฉะนั้นแล้วไปลงกันต่อเห็นเขาว่ากันว่าด่านนี้นะครับผมมีตัวโคลนออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลงที่ด่านนี้กัน ไปลุย โอเคในตอนนี้นะครับผมผมลงจบไปแล้วแต่ว่าผมยังเก็บคิวไม่ครบเลยนะคุณผู้ชมผมขาดอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครับผมผมก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลงอีกหนึ่งรอบครับผม ไป โอเคในตอนนี้นะครับผมก็ลงจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็คิดว่าโอ้โหได้ครบแล้ว หมื่นห้าพัน แล้วครับคุณผู้ชมเกิน หมื่นห้าพัน ด้วยโอเคสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปนะครับผมก็คงจะเป็นเจ้าอ่าวิญญาณดินะเศษวิญญาณใช่ใช่ใช่เราไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้เรามีกี่เปอร์เซ็นต์ละผมก็จำไม่ได้แล้ว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ซึ่งมันต้องใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราไปดูซิว่าเราสามารถทำยังไงกับมันได้บ้างนะฮะเราไปดูที่เวอร์ตี้โซโอ้โหได้มา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยจ้าดมีตัวไหนที่เราย่อยได้บ้างมีแต่ตัว mythic เหรอเราไม่ค่อยมีตัว mythic ขยะเลยตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มตัวซะหน่อยเรามีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน เพชรเราจะสุ่มให้หมดเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ mythic มาขนาดไหนนะครับก็ลองดูเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้ากันสักนิดนึง แล้วก็ boost น้ำยาเอาเลยนะสาม สองไปเหลือเก้า Robux เอาดิจากนั้นฮะเอาน้ำยา ไปไป ไปสุ่มรัวๆเราจะสุ่มให้เพชรหมดไปเลยนะครับผมได้กี่ตัวก็เท่านั้นแหละว่ากูต้องใช้ auto click ว่ะเพื่อความรวดเร็วในการสุ่มไประหว่างนี้ฮะจิบน้ำรอไป โอเค ในตอนนี้ผมก็ สุ่มจนเพชรเหลือหนึ่งร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ mythic กี่ตัวนะฮะทำใจก่อนเกมเกลือๆอย่างนี้สามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว คือผมว่าก็น่าจะได้เยอะอยู่อ่ะคือมีโจทาโร่อยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ่ะหกตัวเจ็ดตัว แปดตัว อันนี้ผมมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแปดตัวได้มาประมาณแปดตัวนะครับผมก็ถือว่า เยอะเยอะใช้ได้เลยเออ มีกรด้วย ก็คือได้มาได้ ได้ mythic มาแปดตัวนะกับสองหมื่นเพชรผมว่าก็รอบนี้ผมไม่ค่อยเกลือนะเอาจริงๆปะเดี๋ยวเราลองมาย่อยดูกันว่าเราจะได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวใหม่ที่ได้มาก็คือผมจะย่อยทิ้งหมดเลยนะถึงแม้ผมจะยังไม่มีก็เถอะย่อยไปเลยละกัน โอเคตอนนี้หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อีโว ได้แล้วเดี๋ยวผมขอถอด ถอดเจ้าไอเซนออกไปก่อน ปั๊บ มา อีโว ปั๊บ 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 ในที่สุดผมก็ อีโว ไอเซนจบในคลิปนี้ตอนแรกนี่ผมกล่าวว่าผมอาจจะต้องไปลงด่าน Hollow เพิ่มนะ อ่ะ แต่ก็ไม่ต้องลงว่ะ ผมลงจบในคลิปเดียวอ้าวเอาเรื่องจัดๆนะครับคุณผู้ชม แหม ส่งให้เสี่ยเจเขาดูซะหน่อยพอดีไอดีเสี่ยเจก็เพิ่งโดนแบนนะขอไปขิงเขาหน่อยโอเคก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับไอเซนก็คงต้องจบไปสำหรับคลิปไก่ไปไหน อี พี นี้นะครับผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบนี้ผมพูดอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างก็ถ้าเกิดไม่ถูกใจใครไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บุย
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch.